เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้คุณกำลังรับชมรายการ Rk Ace TV ผม RKS นะครับผม และเกมที่คุณกำลังรับชมในตอนนี้คือ Tomb Raider นะผมกลับมากันอีกแล้วกับครั้งในกลับมาอีกครั้งใน กันนางลาล่านะผม โอเค ไปต่อเลย มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีปืนอยู่ 63 นัด ธนูมี 30 นัด โอเค เราต้องไป หมั่นไส้ไก่เว้ยขอยิงไก่กัน ไก่ไปไหนวะ เอา หายเฉย หายเฉย งงเลย ต้องไปตรงนี้ใช่ไหม
I can climb this.
กด E อ๋อ กดนี้ โอเค ขึ้นมา กระโดดได้ อ๋อ เรากด E ด้วย โอเค เข้าใจ ตรงไหนวะ ขึ้นข้างบนใช่ไหม เอาไปด้วย เผื่อได้ใช้ ฟ้าผ่า ขึ้นทางโน้น โอเค หวังว่าจะไม่มีหมาป่าอีกนะ <laughs> part ที่แล้วนี่โคตรเยอะ ขอโทษที่ห่างหายไปนานนะผม ตอนช่วงนี้ติดงานเยอะมากๆเลย Express เอ้ยเอ้ย เกือบ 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 เกือบไม่ทัน โอเค ขึ้นมาแล้ว โอ้ย อะไรอะไร Secret Tom Nerby ทอม นี่เหรอ อ๋อ โอเค ตรงนี้ถ้ำที่เราเมื่อกี้ว่าหมาป่าข้างใน ไม่เข้าแล้วกัน ไม่เข้าแล้วกัน ไม่อยากเข้า เผื่อเจอหมาป่าอีกแมว ก็ทางนี้ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว ไปดิ เออ ไป ทางนี้ ซ้าย ขึ้นมา ทางไหนต่อ ตรงนั้นเผาได้ ตรงนี้ ต้องกระโดดแล้ว โอ้ อะไร โหลดเหรอ โอ้ มีการค้างเล็กน้อยถึงปานกลาง โอเค ไปต่อ เฮ้ย มีคน
Nothing! There's no one up here! They never make it up this far!
ไม่มี ใคร
Should we head back up to the bunker? Nah, let's wait out the storm. Got it!
ฝั่งนี้ก็มี
Stay alert! Let's move inside!
นี่ก็วะ รอนไปกัน
Good idea. We got some time. Might as well relax. Probably put us on deck a little later.
What do you think they used it for?
What, radio tower?
Yeah. It still works, right?
Probably. You got people up there guarding it day and night. While Matthias doesn't want anyone to near it. You think he has a line to the outside? Why do you think the survivors ever make it up this far?
What do you mean?
นั่นไงมันอยู่สองตัว
Matthias knows exactly when a new ship is coming in. We always have.
ยิงได้แม่ ง
What was that?
What? Help me out here!
ยังไม่ตายเหรอ ตายแล้วโอเคเยี่ยม อุ๊ยน้ำ ตอนนั้นมีของ ยังไม่มีอะไรซึ่ง
I have spoken to some of the villagers on the island.
ไปอ่านอะไรขี้เกียจ โน่ ชุบโดด ไม่มีอะไรมาโอ้โดดใส่โค้ง ขึ้น ดิเอ้าขึ้นไม่ได้อะ อะไรวะเอ้า อันนี้ขึ้นได้ โอเคเช็คของ ตัวหนึ่งไหลลงน้ำไปแล้ว นี่หรือเปล่า ใช่ด้วยขึ้นไป ตรงนี้จะไหลหรือเปล่า ไม่นี่ไงทางนี้ โอเค ไปได้อยู่ ครบเพลิง จุดดีวะ เผาแม่งกันตรงนี้ เผาแล้วได้อะไรของ แจ่ม ท่าไหนนู้นเหรอ โอเค ฮะเดี๋ยว นี่ไง ก็ว่าอยู่ทางเมื่อกี้เพิ่งเดินมา โอ้ถึงป่ะ อ๋อตรงนี้ขึ้นได้ เช็คทางนู้นก่อนแล้วกัน มีอะไรไหมไม่มีไป ขึ้นขึ้นขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพังอย่าพัง โอ้ยถึงมั้งถึงไหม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  โอ้ถึง เฮ้ยเย่เกือบไป เกือบไป
Lara, are you there?
ลาล่าเธออยู่ที่นั่นไหม
Reyes, did you find Sam?
เรเยส เจอแซมยัง
I'm going to try and send an SOS from an old radio tower up here.
เรากำลังไป หา
Any tips?
ฉันจะขึ้นไป
Hey, Lara. You're gonna need to find the communications console.
ที่หอคอย
It'll look like a bunch of old switchboards.
เพื่อเปิดสัญญาณ เธอต้องไปหาสวิตช์แล้วเปิด
Okay,
มัน
I'll let you know when I find it.
โอเคเดี๋ยวฉันก็พยายามจะหาแล้วกัน
Hey, wake up, wake up! We got an intruder! Come on, grab her!
Please! You don't need to do this!
อุ้ยอุ้ยอะไรวะ ศิษย์โรบินฮูดศิษย์โรบินฮูด โอ้ยกูยิงอะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด
She's wounded! Keep at it!
เอ้ยทำไมยิง โอ้ย
All right, brothers, we got her!
เอาใหม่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  โอเค ต้องใจเย็นต้องใจเย็น ธนูมีธนูระเบิดอ่ะ
Hey, wake up, wake up! We got an intruder! Come on, grab her!
Please! You don't need to do this!
Get behind something! Damn, a good shot! Taking fire!
ศิษย์โรบินฮูดรู้เปล่า
I'm under fire!
เอามาจะจู้วะจู้วะ เฮ้ยยิงไม่โดน ไม่เอาเราสิโรบินฮูด เงยมาเงยมา ธนูจะหมดเอา ไฟมีไฟวะ นี่ไงได้อยู่ เผาไปได้ของ เย่ทุกอย่างมายกเว้นกล่องไม้ <laughs> สุดยอดจริง นี่เลยเลย ลงไปโอ้โห
I have a bad feeling about this.
เราค่อยๆเดินไปดีกว่า นั่นไงเสาอยู่นู่น โอ้ยถึงแคมป์ไฟแล้ว เย่ checkpoint แล้ว หนาวหนาวหนาว ดูกล้องอีก
Telling you, Reyes, it's a mechanical, not an electrical problem.
อ้าว ทำไมคลิปตัดอ่ะ เอาซะงั้น
Okay, Lara.
เรามี skill point หรือ เปล่า
Pull yourself together.
ยังไม่มีเอ้ย แต่อันนี้เราเยอะแล้วนะ
They're counting on you.
โบอัปเกรด อันนี้อัปเกรดแล้วได้อะไรอะ แรงขึ้น อันหนึ่งดูปืนก่อนดิ เก็บเสียง อ๋อใส่กระสุนนี่เยอะขึ้น Outfit Hunter เอาเลยสิ อันนี้แล้วกันใส่กระสุนมันเยอะขึ้น โอเค Outfit โอ้ยมีเปลี่ยนชุดด้วยเหรอ โอ้โหอันนี้ชุดป่าเลย โอ้ยเยี่ยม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 เดี๋ยวต้องแต่งตัวไอ้อัลตราเวติกส์เอาเวียทริกเหรอ คืออะไรชุดอะไรวะ โอ้โหใส่ชุดอย่างนี้มันดูปิดไปหน่อยนึงนะ นี้กัวเลล่า ชุดอะไรเอ่ย โอ้โหสเกาะเลย เพิ่งรู้เนี่ยมีเปลี่ยนนี้ได้ด้วย เมาส์เอ็นเนี่ย เอ้ยนี่ก็สวย โอเคเดี๋ยวขอตัดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาต่อใน part หน้านะผมสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า